สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ งาน ICT นะครับ จะแนะนำวิธีการเช็คชื่อนักเรียนนะครับ โดยที่นะครับคุณครูไม่ต้องขานชื่อนักเรียนนะครับ วิธีการเช็คชื่อโดยใช้ Chrome โดยใน Google Classroom นะครับ เราต้องดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอย่างช้าๆนะครับ คุณครูก็ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยไปทำในเครื่องของตัวเองนะครับ ก่อนเลยนะครับ มาที่ หน้า Google Chrome แนะนำต้องเป็น Google Chrome เท่านั้นนะครับ จากนั้นไปที่จุด 3 จุดด้านมุมขวาบน นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า ส่วนขยายนะครับ มาที่เครื่องมือเพิ่มเติม เลื่อนลงมาที่ส่วนขยาย ปึ๊บ คุณครูก็จะได้หน้าใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วคุณครูมาดูจุด 3 จุดด้านซ้าย เห็นเมาส์ผมไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วคุณครูก็เลื่อนลงมานะครับ เลือกคำว่าเปิด Chrome Web Store Chrome Web Store นะครับ เป็นร้านขายของ ขายโปรแกรมนะครับบน Chrome นะครับ จากนั้นนะครับค้นหาในร้านนะครับพิมพ์คำว่า Google Meet G O O G L E G L E Google Meet M E E T S Attendant นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Attendant จากนั้นนะครับ มันจะมีให้เลือก 3 ตัวนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ Google Meet Attendant ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับ คลิกเข้าไปก่อน จากนั้นนะครับ ให้คุณครูมานะครับ ผมวงไว้ให้แล้วตรงนี้ เพิ่มใน Chrome อ่านข้อความให้เข้าใจนะครับ คุณต้องการเพิ่มจริงหรือไม่จริงนะครับ กดคำว่าเพิ่มส่วนขยาย ปึ๊บ จากนั้นนะครับปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ สังเกต มุมบนขวาตรงนี้ จะมีไอคอนเช็คชื่อขึ้นมาละ ปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว วิธีการเช็คชื่อนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โปรแกรมนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราอยู่ในชั้นเรียน จากนั้นนะครับ คุณครูมาที่ชั้นเรียนแล้วนะครับ เราก็เข้าในลิงก์ Meet โอเค ตอนนี้ในห้องเนี่ยยังไม่มีใครนะครับ โอเคนะมีโปรแกรมขึ้นมาละนะครับกากบาทไปก่อนนะครับผมเข้าร่วมชั้นเรียนก่อน เสร็จแล้วอ่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วอันเนี้ยในห้องมีผมแค่คนเดียวเห็นไหมครับ เสร็จแล้วถ้าเวลามีนักเรียนขึ้นเข้ามาในห้องเนี่ยรายชื่อนักเรียนจะเรียงมาตรงนี้ครับคุณครูครับ เรียงมาแล้วเราจะเอารายชื่อนักเรียนที่เข้ามาในห้องเนี่ยไปใช้ได้ยังไงนะครับ มันจะมีนะครับปุ่ม save ด้านบน ปุ่ม save ด้านบนนะครับ save list พอเรา save list เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเป็นไฟล์ Excel ขึ้นมา คุณครูก็เปิดเข้าไปดูรายชื่อนักเรียนได้เลย นะครับสำหรับอันนี้ถ้ามันบังหน้าจอคุณครูนะครับ คุณครูก็ กดนะครับ กดตรงหัว เอามาซ่อนไว้ตรงด้านล่างก่อนแบบนี้นะครับ โอเคครับ วิธีการเช็คชื่อก็มีไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่
ทีนึงค่ะ
คลิปหน้านะครับสำหรับงาน ICT นะครับสวัสดีครับ
เราเรียกเพื่อนเข้าห้องเลย